โอ้โหที่ดินอย่างสวยเลยติดถนนลาดยางด้วยนะ แต่นี่มาอยู่ด้านหลังนี่มีบ่อน้ำมีวิวสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของพี่ชายใจดีของเรากันว่ามาอยู่ที่ไหนกันทำไมถึงสวยขนาดนี้ไปเลยอ้าวกลับกล้องก่อนโอ้นี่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 เดี๋ยวบอกก่อนนี่ ถนนลาดยางนี่อยู่ตรงเสาไฟเต็มไปหมดเลยนะครับที่แปลงนี้ติดถนนลาดยางแล้วก็โอ้โหดูสิมีสวนมีบ่อน้ำปลูกบ้านได้สบายเลยอากาศถือว่าดีเลยนะครับไปไปสอบถามพี่ชายใจดีกันว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับรบกวนนิดนึงครับพี่ก่อนที่จะถามชื่อผมถามนิดนึงว่าตอนนี้ที่สวยๆตรงเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อยู่อำเภอบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วครับ
ลาดหลุมแก้ว
ครับ
ลาดหลุมแก้วนี้ก็ต้องปทุมธานีสิครับ
ปทุมธานีครับ
อ่าตำบลอะไรครับพี่ครับ
ตำบลบ่อเงินครับ
ตำบลบ่อเงินโอ้โหแล้วบ่อเงินเนี่ยลาดหลุมแก้วมีที่อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ก็สวยอยู่ครับเพราะตรงนี้ติดถนนครับเป็นที่ติดถนน
ติด ติดถนนลาดยางด้วย
ครับผม
แล้วมันห่างจากเขาเรียกอะไรนะพี่สถานที่ที่ดังๆแล้วพูดปุ๊บคนรู้จักเลยอะครับ
วัดเจดีย์หอยครับ
วัดเจดีย์หอยนี่ไกลไหมครับ
ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโลสามกิโลก็สามนาทีแล้วเมื่อกี้ผมขับรถผ่านมามันมีอะไรนะ ซี พี อะไรนะครับพี่
ซี พี โอ ครับ
เป็นสำนักงานเหรอครับ
เป็นบริษัทครับ
เป็นบริของเซเว่นอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่าบริษัทใหญ่เลยตั้งอยู่นี้ไกลไหมครับ
ประมาณสามกิโล
สามกิโลก็แป๊บเดียว
ครับ
อ่ะโอเคครับคุณพี่ครับแนะนำตัวนิดนึงสิครับผม
ผมเฮียหม่องครับ
อ้าวสวัสดีครับเฮียหม่องครับวันนี้ได้มาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงเลยอันนี้มันที่สวนผลไม้หรือที่อะไรเขาเรียกว่าที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ปลูกปลูกผลไม้ไว้ครับ แล้วก็ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาด้วยครับ
อันนี้เราอยู่ด้านหลังที่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้ยงดงามมากเอ๊ะตรงนี้น้ำเคยท่วมไหมครับ
ไม่เคยครับ
ก็คือถือว่าอยู่ในที่ชุมชนเลย
ใช่ครับ
แล้วออกไปนิดเดียวนี่อันนี้ไปไกลจากกรุงเทพนี่ใช้เวลานานไหมไปกรุงเทพอะครับ
ประมาณสามสิบนาทีครับ
ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับในนี้ปลูกอะไรไว้บ้างครับเนี่ยครับ
ครับ มีขนุนมีมะม่วง แล้วก
ขนุน
็
มะม่วง มะนาวมีไหมพี่ฮะ
มะนาว
อ่ามีหลายๆต้นหลายๆอย่างเลยในนี้พื้นที่แปลงนี้นี่กี่กี่ไร่ครับเนี่ยครับ
ห้าไร่สามงานหกสิบสองตารางวาครับ
ห้าไร่สามงานหกสิบสองตารางวาก็แปลว่าขาดอีกนิดเดียวก็ครบหกไร่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าขอบเขตเราอยู่ตรงไหนครับเนี่ยครับ
อยู่ตรงริมคันนาครับ
คือบ่อปุ๊บก็เป็นต้นไม้แล้วไกลๆนั้นเป็นนาไม่ใช่ที่เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเฮียหม่องครับแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรขาวๆเนี่ยครับ
อันนี้เป็น อ่า เดอะคอตเทจร้านกาแฟครับ
โอ้โหชื่อดังเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
มีแต่คนรู้จักนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะรบกวนเฮียหม่องช่วยพาเดินดูในพื้นที่สักนิดนึงครับ
ได้ครับ
อ่าไปดูครับไปตรงไหนดีครับผม ไปพาเลยฮะ
ครับผม
ต้นไม้นี่ปลูกไว้นานหรือยังครับ
ก็ได้ประมาณสองปีแล้วครับ
สองปีโอ้โหสองปีได้ต้นขนาดนี้เลย
ครับ
อ่าโอ้ต้นเล็กต้นน้อยก็มีเพียบเลยนี่ครับ
ต้นต้นเล็กนี่เพิ่งปลูกครับ
สักปีหนึ่งเนาะ
อันนี้ต้นเล็กนี่ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนคือฝนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่แปลงนี้มันพิเศษนะครับคือส่วนใหญ่ถมหมดแล้วใช่ไหมครับ
ถมหมดแล้วครับ
อ่าอยู่ในชุมชนด้วยจะรบกวนไปดูข้างหน้ากันเดินไปคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ
แล้วทำไมตอนแรกกะกะปลูกต้นไม้เนี่ยกะจะปลูกบ้านตรงไหนหรือยังไงครับเนี่ยครับ
ก็จะปลูกบ้านด้านหน้าครับ
ด้านหน้า
ครับ
นะครับอ้าวแล้วทำไมวันนี้ถึงขายซะละครับ
พอดีติดที่ลูกเรียนหนังสืออยู่ครับ
อ๋อลูกเรียนหนังสือ
ครับ
คือไม่ไม่สะดวกในการเดินทาง
ไม่สะดวก ใช่ครับ
อ่าตั้งใจจะมาปลูกบ้านอยู่ข้างหน้านู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเราไปดูกันครับผมนี่โอ้อันนี้โฉนดคุดแดงใช่ไหมครับ
ชุดแดงครับ
อ่าคุดแดงซื้อแล้วสบายใจได้เลย
ครับผม
อ่าค่าโอนใครออกให้ครับเนี่ยครับ
ค่าโอนผมออกให้เรียบร้อยครับ
อ่าได้ครับผมแต่ราคาเดี๋ยวผมค่อยถามตอนกลางๆคลิปแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ก็คือเราเดินชมกันไปก่อนเรื่อยๆด้านข้างอันนี้เราเรียกว่าร้านกาแฟแล้วกันเนาะฮะ
ใช่ครับ
อ่าเขามีคนมามาเที่ยวบ่อยไหมครับ
อ่า คนเข้าไม่ขาดเลยครับ
มีตลอดเลยโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์แน่ๆ
ตลอดครับ เสาร์อาทิตย์
อ่า
วันธรรมดาก็มีเรื่อยๆครับเพราะมีหน่วยราชการแถวๆนี้ครับ
ครับ อ๋อถ้าแถวนี้ฮะมันอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้อะไรยังไงบ้างครับเนี่ยฮะ
ใกล้โรงเรียนอ่ามหาลัยจุฬาภรณ์ครับ
กี่กิโลครับเนี่ยครับ
ประมาณสองกิโล
สองกิโล
ครับ
อ่าเหมือนเราซ่อนตัวอยู่นี่ครับอยู่ในธรรมชาติแต่อยู่ใกล้ๆแหล่งความเจริญนู่นนะครับรถวิ่งกันเต็มเลยนะครับอ๋อแปลงเรามีบ่อสองบ่อเหรอครับ
ใช่ครับ
บ่อบ่อนู้นอีกบ่อหนึ่งเหรอฮะ
ใช่ครับ
รบกวนเฮียหม่องพาไปดูนิดนึงอ่าไปดูกันครับ ทำไมถึงขุดบ่อเยอะจังล่ะครับ
ขุดไว้เพื่อเพื่อไว้เผื่อไว้ทำให้คนมาพักผ่อนนะครับ
แสดงว่าตอนนั้นตั้งใจจะปลูกบ้านด้วยตั้งใจจะทำคาเฟ่อย่างนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านี่นี่นี่ลมพัดค่อนข้างจะปลิวสวายเลย บ่อนี้ลึกไหมครับเนี่ยครับ
บ่อลึกประมาณเมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบอย่างนี้เราใครซื้อไปเนาะมาทำศาลาตั้งนะครับตั้งให้รอบเลยนะครับโอ้โหถือว่าสบายอ่ะอากาศดีๆแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับมีปลาไหมครับเนี่ยครับ
ใช่ครับ ปล่อยปลาไว้ครับ
เป็นเป็นปลาอะไรครับเนี่ยฮะ
เป็นปลาทับทิม ปลาตะเพียน
โอ
ปลายี่สกครับ
้ อย่างนี้ ใครมาอยู่นี่มาเลี้ยงต่อเอาอาหารมาให้มานั่งชิลแบบสบายๆเลย
ได้เลยครับ ได้เลย
อ่ะครับผมไปไปเราไปดูกันนี่ โอ้ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมพยายามจะหมุนตัวให้ดูบรรยากาศนะครับหน้ากว้างนี่ก็ประมาณสักสามสิบเมตรเนาะครับได้ไหม
สี่สี่สิบเมตรครับ
สี่สิบเมตรโอ้โหเหลือเฟือเลยครับ
สามเก้าสี่สิบนะครับ
เนี่ยนะฮะอ่าเอาศาลามาตั้งอะไรมาตั้งกันแถวนี้ผมถามพี่มองนิดนึงครับไปเดินเดินไปคุยกันส่วนใหญ่ขายไร่แล้วเท่าไหร่แถวนี้นะแถวนี้ เมื่อกี้ผมอ่านป้ายเขา
ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ถมก็อยู่ประมาณ ล้านเจ็ดล้านแปดก็มีครับ แล้วก็สองแล้วก็สองล้านกว่าก็มีครับ
กี่เมตรนะครับคำว่ายังไม่ได้ถม สักสักกี่เมตรครับ ถมเนี่ยฮะ
ที่ที่ถมก็อยู่ประมาณสองเมตรครับ
ของเราเนี่ยถมประมาณสองเมตร แต่ที่เฮียบอกเมื่อกี้ล้านเจ็ดล้านแปดหรือสองล้านกว่าเนี่ยต้องไปถมดินอีกประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็ไร่หนึ่งประมาณหกแสนแล้วครับ
หกแสน
ครับ
สูงก็ประมาณสองเมตร
ใช่ครับ
อ่าแต่เรานี่ถมไปแล้ว
ถมไปแล้วครับ
สบายใจได้เลยนะครับโอ้เมื่อกี้ผมอ่าขับรถมาเนี่ยบางที่เนี่ยผมขับมาผ่านมาอำเภอเสนาอยุธยาติดป้ายขายกันเต็มเลย
ครับ
แต่เห็นตั้งแต่นู่นเนี่ยสองล้านห้าสองล้านหกสองล้านเจ็ดไปทุ่งนานะครับ
ใช่ครับ
เต็มไปหมดยันสามล้านกว่าเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าเอ่อถ้าแบบซื้อแล้วยังไม่ถมเราต้องเสียเงินเสียเวลามาถมเอง
ต้องเสียเงินถมอีกครับ
แล้วดินหาง่ายเหรอครับแถวนี้
ตอนนี้ดินหายากครับแถวนี้ ถ้าดินต้องไปรับจากเสนามาครับ
อ่าแต่เราอย่างแปลงนี้อย่างที่บอกเราสบายใจได้ว่าซื้อ
เพราะเราถมไปแล้วครับ
เราถมแล้วไม่ต้องวุ่นวายอ่ามาปลูกบ้านได้เลยนะครับโอ้อันนั้นบ้านคนเต็มไปหมดเลยนะครับอ๋อมีมะขามด้วย
มีครับ มีมะขาม
กี่ปีนะครับต้นนี้ครับ
ก็ประมาณสองปีครับ
สองปีโอ้สองปีได้ต้นเท่านี้ก็ถือว่าสบายเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราถมถมสูงกว่าข้างหลังหน่อยหนึ่งหรือเปล่าครับ
ผมสูงกว่าหน่อยครับ
อ่าสูงก็หน่อยหนึ่งก็คือง่ายๆเลยปลูกบ้าน
ครับ
ตรงนั้นหรือเปล่าครับที่กะจะปลูกบ้าน ใช่ไหมข้างหน้าตรงนั้นไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ข้างหน้าครับ
อ่าไปเดี๋ยวจะต้องรบกวนวันนี้อ่าแดดร้อนไปกับผมนิดหนึ่งวันหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
อากาศดีมากเลยครับโอ้อย่างนี้ สมมุติว่าคนสนใจเนี่ยอยากจะนัดชมเนี่ยโทรมาที่เบอร์เฮียหม่องเบอร์อะไรครับเนี่ยฮะ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ครับ
สามแปดหก
ครับ
ห้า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 ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามแปดหกห้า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 ครับ
ครับ อ่าโทรมาหาได้เลยนะครับเฮียอะไรนะครับ
เฮียหม่องครับ
อ่านั่นแหละครับผมจดจำให้ดีเลยเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยของเฮียนี่มีหลายแปลงไหมครับ
ผมมีอยู่สี่ห้าแปลงครับ
เมื่อกี้ผมหลอกล่อถาม <laughs> ได้ข่าวว่าปกติเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพไม่ได้เกี่ยวกับที่ดินหรอก
ครับ
เป็นคนชอบซื้อที่ดินเก็บ
ครับ
เจอปุ๊บสวยปั๊บเก็บปั๊บ ทีนี้มันไงมันพอกพูนเหรอครับ
พอสวยแล้วก็เก็บเสียดายไม่อยากขาย
<laughs> ก็คือส่วนใหญ่จะซื้อเก็บไว้เยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมาวันนี้มาอ่ะอย่างแปลงเนี้ยเราตั้งใจจะปลูกบ้านเป็นแปลงเฉพาะแปลงพิเศษของเราอ่ะ
ใช่ครับ
ไหนๆก็อ่ะลูกเดินทางไม่ไม่สะดวกในการเดินทางก็ขาย
ครับ
นะครับแล้วมีแปลงอื่นอีกไหมครับเนี่ยฮะ
ยังมีครับ
ยังมีหลายแปลงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าอย่างนี้ถ้าเกิดคนเขาจะเข้าไปติดตามนี่ติดตามได้ในในในสื่ออะไรของเฮียบ้างครับเนี่ยครับ
เพจขายของตั้งตัวเฮงๆครับ
ขายของ
ตั้งตัวเฮงๆครับ
ตั้งตัวเฮงๆเป็นเพจใช่ไหมครับ
เป็นเพจครับ
ในนั้นมีเป็นเพจขายอะไรครับ
ก็มีรถยนต์และที่ดินครับ
อ๋อเอ๊ะพูดถึงรถยนต์แสดงว่าเฮียขายรถยนต์ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อทำมานานแล้วด้วย
ทำมานานแล้วครับ
อ่าเอาอย่างนี้เข้าทางเลยใครสนใจกำลังหารถยนต์อยู่เข้ามาปรึกษาเข้ามาโทรคุยได้เลย
ได้ครับ
อ่าโอเคครับผมรบกวนไปข้างหน้ากันต่ออ่าท่านผู้ชมจะได้เชื่อว่าของเราเนี่ยติดถนนลาดยางจริงๆนะครับบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ ถ้าผมเดานะที่เขาบอกที่เฮียบอกว่าแถวเนี้ย ถ้ายังไม่ได้ถมเนี่ยประมาณล้านเจ็ดขึ้นไปเนี่ยผมเดาว่าแปลงเนี้ยถมแล้วด้วยนะครับแล้วก็อยู่ติดถนนลาดยางด้วยแล้วก็นะครับปลูกต้นมงต้นไม้อะไรด้วยจัดสวนในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะขายไร่ละสามล้านกว่า
แต่แต่ผมขายไม่ถึงครับ
ไม่ถึงด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
ผมขายอยู่ไร่ละสองล้านห้าครับ
สองล้านห้า
ครับผม
ไม่มันไม่ถูกกันไปเหรอครับกับในพื้นที่แถบอ่าแถบนี้
ก็ถามว่าถูกไหมก็ถูกกว่าคนอื่นเขาเยอะครับ
ถูกกว่า
ครับ
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเรากล้าท้า เช็คได้เลย
ให้ไปดูได้ครับเช็คได้เลยครับ
อ่าขับรถเช็คได้เลยคือที่เราขายถูกเพราะว่าเราซื้อไว้เรากะเราอยู่เอง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ค้ากำไรอะไร
ครับ
อ่าเราสบายใจเราพอใจแค่นี้
ครับ
อ่าครับผมโอ้เป็นคำตอบที่สบายใจอีกอันนึงนะครับอันนี้เราไม่แบ่งขายนะเฮียเนาะ
ไม่ได้แบ่งครับ
อ่าเพราะแบ่งแล้วมันจะเสียรูป
ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างเงี้ยคนที่มาชมเนี่ยนัดชมได้ทุกวันไหมครับ
ได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
ครับขออนุญาตขอโทษนิดนึงฮะบ้านบ้านเฮียอยู่ไกลจากนี่มากไหมฮะ
ผมอยู่ปากเกร็ดครับ
อย่างนี้โทรต้องล่วงหน้านานไหมครับ
ไม่นานครับ ประมาณ สี่สิบนาที
อ่ะชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
สมมุติว่าสิบโมงเช้าจะมาดูวันนี้สักเมื่อวานหรือสักแต่เช้าวันนี้โทรหาได้เลย
ครับผม
อ่าขอเวลาเดินทางกันหน่อยหนึ่งอ่าเนี่ยนะครับผมค่าโอนนี้ออกให้แน่นะฮะ
ครับผม ครับผม
ค่าโอนได้ข่าวว่าราคาประเมินแถวนี้นี่แพงด้วย
ไร่ละล้านสี่ครับ
ประเมินนะครับ
ประเมินที่ดินนะครับ
อ่าเช็คได้เลยแต่ว่าไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวบางคนจะคิดว่าที่ดินอย่างเงี้ยไร่หนึ่งอ่าไม่ถึงไม่ถึงล้านไม่ใช่นะฮะแถวนี้ราคาประเมินแพงแล้วก็บ้านคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ให้ดูผมพยายามจะหมุนตัวให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ แล้วคนแถวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาปลูกสวนปลูกก็ทำอะไรกินกันแถวนี้ครับ
ทำนาปลูกสวนครับ
ทำนาปลูกสวนซะส่วนใหญ่
ครับผม
อ่าแต่ผมมองว่าลาดหลุมแก้วเนี่ยมันส่วนใหญ่เนี่ยเมืองมันเจริญมันเข้ามาหาหมดแล้ว
เริ่มเจริญแล้วครับ
ครับผมออกไปนิดเดียวก็โอ้โหรถติดแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้หมู่บ้านก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
ครับแถวๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเส้นนี้ฮะส่วนใหญ่ไปกรุงเทพกันเขาไปเส้นไหนกันครับ
ไปเส้นถนนหมายเลขเก้าก็ได้ครับ
จากนี้ไปหมายเลขเก้านี่หมายเลขเก้านี่มันเขาเรียกอะไรนะ
จากนี้ไป ถนนหมายเลขเก้าก็ประมาณห้าหกกิโลครับ
ห้าหกกิโล
ครับผม
ไอ้เส้นที่เขาไปทางเส้น
ไป
บาง
ไปเหนือก็ได้ครับ ลงไป ลงไปทางพระรามสองก็ได้ครับ
อ่ามันเป็นศูนย์รวมเส้นแห่งเขาเรียกว่าชุมชุมทางแห่งความเจริญเลย
ใช่ครับ
ไปครับพี่เราเดินกันไปเรื่อยๆอ่าจะถึงลาดยางแล้วเคยวัดไหมครับเนี่ยระยะทางความลึกนี่กี่เมตร
ลึกก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรครับ
โอ้โหกว้างสี่สิบประมาณนะครับลึกสองร้อยกว่ามันก็เป็นสัดส่วนถือว่าถือใช้ว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเอ่อไม่ผอมจนเกินไปอ่าไม่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับผม
เฮียครับรบกวนนิดนึงแล้วโรงงานอะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้โรงงานเหล็กครับ
โรงงานเหล็ก
ครับ
เสียงดังไหม
ไม่ดังครับ
แสดงว่าใครมาอยู่นี่สบายเลย
ครับ
คือไม่กลัวเรา
ไม่กวนเราครับ
อ่าเป็นโรงโรงหลอมหรือโรงหล่อหรือโรงอะไรครับ
อ่า เป็น เป็นโรงขายเหล็กครับ
อ๋อโรงเก็บเหล็ก
โรงเก็บเหล็กครับโกดังไม่ได้หลอม
อ่าไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อไม่ได้
ใช่ครับ
มีความร้อนอะไรไม่เกี่ยวอย่างนั้น
ไม่มีครับ
อ่าเดี๋ยวไม่ใช่หรอกเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังแล้วงงว่า <laughs> ฉันมาอยู่แล้วเนี่ยโรงหล่อโรงเหล็กอะไรจะร้อนไหมอะไรไหมไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เขาเก็บเฉยๆนะครับ
เก็บเฉยๆเป็นโกดังเก็บเหล็กครับ
ครับผมไหนครับตรงไหนเฮียที่เฮียกะว่าจะปลูกบ้าน
อ๋อเนี่ยครับ บริเวณเนี้ยครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหผมแอบมองข้างๆเนี่ยผมสูงก็เป็นเมตร อ่า
สูงกว่าถนนเมตรหนึ่งครับ
แถวเนี้ยฮะ พวกประมาณปีปีห้าสี่นี่น้ำท่วมไหมพอรู้ไหมฮะ
ห้าสี่น้ำไม่ท่วมครับ
แถวนี้ไม่ท่วมนะครับ
ครับ
อ่าโอ้ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยสูงกว่าข้างหลังเยอะเลยนะครับนี่นี่นี่บรรยากาศแล้วข้างหน้านี่รู้สึกจะไฟสามเฟสผ่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กลางคืนนี่เป็นไงหนทางถนนหนทางสว่างสวัยไหม
สว่างครับ ไฟทางมีเรียบร้อยหมดครับ
อ่าเนี่ยครับผมไปไปดูกันครับเฮียครับอีกนิดเดียวครับผมนี่ โอ้โหมะม่วงนี่ปลูกสามเดือนที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฝนนี่เลย
ฝนนี้เลยครับ
อีกสักประมาณผมว่าไม่เกินสี่ห้าปีเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แน่นอน
ได้แล้วครับ
มะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ยครับ
เป็นเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ครับ
โอ้เขียวเสวยนี่ราคาสูงครับ
ครับ
ถือว่าสูงเลย อันไหนมากกว่ากันครับระหว่างเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้
เขียวเสวยมากกว่าครับ
มากกว่านะครับอ่าเพราะราคามันสูงกว่าและอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่รู้สิคนส่วนใหญ่บางคนก็ชอบเขียวเสวยเขาว่ามันกินดิบได้แบบ
เขียวเสวยครับ
ยิ่มพริกกับเกลืออร่อยกว่าเยอะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้มันเหมือนผมมองว่ามันไม่ใช่ที่เปล่าอ่ะมันเป็นลักษณะบ้านสวน
ใช่ครับ
อ่ารอต้นไม้โตเท่านั้นแหละครับนี่ ไอ้สูงๆนั่นคืออะไรครับ
สูงสูงนั่นคือโดมมหาลัยชินวัตรครับ
มหาลัยชินวัตร
ครับ
เห็นเลยเหรอครับ
เห็นเลยครับ
จากนี้สักกี่กิโลอะครับ
ประมาณกิโลกว่าครับ
โอ้โห แสดงว่าตรงนี้นี่บางคนซื้อไปทำธุรกิจได้
ใช่ครับ
ทำห้องพักทำหอพัก
ใช่ครับ
ทำห้องเช่า
ได้หลายอย่างเลยครับ
อ่าสบายเลยเมื่อกี้เฮียบอกว่ามี ซี พี โอ อยู่ด้วย
ใช่ครับ
อย่างนี้พนักงานเขาก็เยอะดีฮะ
เยอะครับ
อย่างนี้เราก็ได้เลย
ได้เลยครับ
อ่าหรือบางคนบอกว่าจะขายของตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดปลูกขายก็ได้ครับตัวนี้
ขายของขายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
อ้าวก็ได้สับ
เพราะติดถนนเลย
อ่ารถผ่านเยอะด้วย
เยอะครับ
ทางทางทางซ้ายนี่ไปทางไหนครับทางนี้ฮะเอ้ยขอโทษนะทางขวาไปทางไหนครับ
ขวาไปทางวัดเจดีย์หอยครับ
ครับ เส้นเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆเผื่อใครงงเส้นเดียวกับวัดเจดีย์หอยเลย
ครับ
แล้วทางทางทางซ้ายล่ะครับ
ซ้ายออกอ่า ซี พี โอ ครับ
ซี พี โอ ซี พี โอ นี่ติดถนนเส้นนี้เลยไหมฮะ
ติดถนนเลยครับ
เส้นนี้เลยนะหรือเปล่าหรือต้องเลี้ยวอีกฮะ
ต้องเลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาก็ถึงเลย
ใช่ครับอยู่ตรงวงเวียนพอดีครับ
อ่า ตึกเขาใหญ่ไหมครับ
โอ้โรงงานใหญ่มากครับ หลายหลายหลายไร่ครับ
ครับ ผมเคยผ่านอยู่เหมือนกันอ่าแต่ไม่รู้ว่ามันคือมาเส้นนี้นี่เองอ๋อ
ครับ ครับ
นี่นี่นี่ถึงแล้วฮะ สังเกตดีๆว่าที่เราอะครับเฮียมันสูงกว่าถนนด้วย
สูงกว่าครับ
เป็นศอกหรือเป็นมากกว่านั้นด้วยนะครับ
ประมาณประมาณสามสิบเซนครับ
สามสิบเซนโอ้ถือว่าก็สบายนะครับ
เพราะว่าถมไว้ปีกว่าแล้วครับ จะสองปีแล้ว
สุดไปกว่านี้ไม่มากแล้วอิ่มตัวมากไม่มากแล้ว
ไม่ไม่ไม่สุดแล้วครับนี่ก็ถือว่าแน่นแล้วครับ
อ่าครับเฮียไป
ผ่านฝนมาสองฝนแล้วครับ
ครับผมดินดีซะด้วยสิครับ
ครับ
อ่าอันนี้นี่ดินนี่มันเป็นดินนาเหรอครับ
ดินนาครับ
อ่ามีความเหนียวมีความร่วนซุยอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
นี่ผมจะให้ดูถนนถนนนี่กว้างกี่เมตรพอรู้ไหมครับ
ถนนกว้าง สิบสองเมตรครับ
ผมมองด้วยสายตาเท่าไหร่นะฮะ
สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตรที่ถนนเนี่ยนะครับ อ่า ไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่นี่โหบ้านคนเยอะเลย นี่นี่นี่โอ้โห ถ้าเป็นผมซื้อผมก็จะปลูกบ้านข้างหน้าเหมือนกันแหละข้างหลังทำสวนนะครับ
ครับ
เอ้ยเมื่อกี้ผมอ่านไม่ออกเฮียอ่านว่าอะไรนะครับ
เดอะคอตเทจครับ
The Cottage เหรอครับ
ครับ
เอ่อ search ใน Google หรือในในแผนที่นี่ขึ้นเลยไหมฮะ
ขึ้นครับ
เอาอย่างนั้นก็ง่ายเลยใครอยากรู้ว่าที่เราอยู่ตรงไหนให้ search คำนี้เลย
ครับ
อ่านี่ก็เลยก็พูดแค่ว่าอยู่ติดกันเลยนะครับนี่เอ่ออันนี้มันอยู่ในเขตอบตใช่ไหมครับ
อบตอ่าเป็น
เทศบาลหรืออบต
อบตบ่อเงินครับ
อบตอ่าแสดงว่าในนี้แถวนี้ก็เป็นน้ำประปาอบต
ใช่ครับ
ครับ
น้ำประปาอบตก็มีของภูมิภาคก็มีครับ
อ๋อภูมิภาคก็อยู่ข้างหน้าด้วยโอ้โหอยู่ที่คนจะชอบแล้วครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวครับแล้วใครเขาเอาป้ายอะไรมาติดไว้แล้วครับเนี่ย
อันนี้ป้ายผมเองครับ
อ๋อเดี๋ยวขอส่องนิดนึงนะครับอ่านี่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  ขายที่ดินผมแล้วอ้าวนี่เบอร์เบอร์เฮียเลยหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
เบอร์ผมเลยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับสามแปด
สามแปดหก ห้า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 อ่านี่กับแปลงนี้เลยนะครับนี่นี่โอ้โห
ครับ
เห็นถนนแล้วครับตอนแรกนึกว่าจะเล็กๆอ๋อตรงข้ามนี่มีร้านอาหารด้วย
ใช่ครับ
ร้านอาหารป่าเอ้า
ป่า
อย่างนี้มันก็แสดงว่าแถวนี้กลางวันคนก็มากันเยอะ
มีตลอดครับ
อ่าส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเหรอครับ
ข้าราชการเยอะครับ
อืมเพราะว่าถ้าไม่งั้นไม่มีร้านอาหารอย่างนี้แน่อ่าโอ้โห
ใช่ครับ
มีโรงงโรงงานอะไรหลายอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวดูขอดูถนนนิดนึงนะครับนี่ อ่าโอเคไม่ธรรมดา เมื่อกี้ที่จะอ่าบอกว่าเพจชื่ออะไรนะจะให้คนติดเข้าไปติดตามไปเช็คดูว่าเอ๊ะอ่ามีตัวตนจริงไหมจะได้เข้าไปดูกันแล้วก็จะได้สบายใจในการซื้อหากัน
เพจผมขายต่อขายของตั้งตัวเฮงๆครับ
อ่าใครสนใจยังไงเข้าไปดูได้เลยอ่ะครับเฮียมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ก็กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ตื่นเต้น <laughs> ปกติเฮียนี่คุยเก่งมากเลยก่อนคุย
ครับ
<laughs> ครับผมใครสนใจแปลงเนี้ยเข้ามาชมได้เลยผมว่าเฮียเขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่งเลยแล้วครับแล้วก็พูดง่ายๆเลยว่าราคานี้ต่อรองได้บ้างไหมครับ
ครับ ได้ครับ
อ่าลองเข้ามาคุยลองเข้ามาอ้อนดูเดี๋ยวได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้อีก
ครับผม
อ่ะวันนี้ผมบอยสิทธิ์นาคราชแล้วก็ท่านผู้ชมขอขอบคุณเฮียมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้ขายได้ไวๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ